ทุกวันนี้เราจะ disconnect กันตรงที่มันมีโทรศัพท์มา
อืม
เวลาที่เราอยู่บ้านหรือทำอะไรอย่างเงี้ยการทำอาหารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราวางโทรศัพท์ทิ้งไว้เลย
ใช่
แล้วก็ใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง ๆ เราเคยทำขนมปังไง
อ๋อรสชาติแปลกๆเราอาจจะใส่ตวงยีสต์ผิด
ใช่ขนมปังที่แบบ สวัสดีครับหมากครับ
Kimberly Ann Woltemas ค่ะ
ครับตอนนี้อยู่กับเราที่ ELLE Thailand ครับ
ในช่วง Ask Me Anything with Mark Kim and Chef ค่ะ เพราะว่าเราชอบกินค่ะ
<laughs> ถูก
ใช่ค่ะเริ่มจากการกินก่อนแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลองทำดูแล้วว่าพอเรากำลังจะแต่งงานกันเราก็เลยอยากจะไปเรียนทำอาหารแต่ก็มีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดี
เพราะ ใช่ ใช่
ใช่
ก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยที่เราจะได้ฝึกทำอาหารก่อนที่เราจะไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำอาหารให้กันกินครับ ดีครับผมว่ามันเป็นการเติมเต็มช่วงเวลาที่บางเวลาที่เราขาดหายไปนะบางทีทุกวันนี้เรา จะ disconnect กันตรงที่มันมีโทรศัพท์มา
อืม
เวลาที่เราอยู่บ้านหรือทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราสนใจแต่โทรศัพท์การทำอาหารเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราวางโทรศัพท์ทิ้งไว้เลยแล้วก็ใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ
ใช่ ใช่
ได้พูดคุยได้ปรึกษาได้ช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ย เขาทำสเต็กครับแล้วก็ในวันนั้นก็จะมีบัวลอยด้วย
ใช่
เคยทำบัวลอย
ทำบัวลอย
<laughs> ทำไมถึงทำก็ไม่รู้บัวลอยตอนนั้น
เพราะบีบอกว่าบีชอบกิน
เขาชอบกินบัวลอย
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ชอบกินบัวลอยมาก
โอ้แต่นานมากแล้วเนาะ
10 ปีแล้วค่ะ
เออเรามันนานมันนานจริงแล้วก็เราเรียกได้ว่าเรามีช่วงเวลาที่น่าจดจำเยอะมากอะเนาะ
นาน อืม
เออ
ของคิมจะเป็นใบเตยค่ะแล้วก็ถั่วงอก
อะไรก็ได้ที่ไม่มีใบเตย
ใช่ ไม่ชอบ
ใช่
ของบีคือ
เมนูต้องห้าม
บีไม่ชอบกินถั่วฝักยาวไง
ก็ นั่นแหละนิดเดียวเองแต่ผัดได้ไงผัดได้
อ๋อโอเค
<laughs> เออ
มันไม่มีอะไรละพี่ไป
มะเขือเทศก็กินมะเขือเทศก็กินได้ชีสก็กินได้แล้วอูนิก็กินได้แล้วทุกอย่างตอนในโลกนี้กินได้หมดละ
ใช่
เออ ที่เป็นอาหารนะ <laughs> เราเคยทำขนมปังไง
อ๋อรสชาติแปลก
ใช่ขนมปังที่แบบ
ๆเราอาจจะใส่ ตวงยีสต์ผิดค่ะ
เออ
แล้วกลิ่นก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนชีสอะ <laughs> แล้วไม่อร่อยอะต้องโยนทิ้งเลย
เออ แล้วก็คือการทำขนมปังคือทุกคนก็รู้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ตีแป้งนานมากๆคือทิ้งแล้วก็ใหม่
ใช่มันนานมา ก ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้ง
<laughs> เออเคย
โยนทิ้ง
ใช่คือก็ทำทำแล้วก็ทิ้ง อ่า
คิมทำตามสูตรค่ะ
ใช่ส่วนผมทำ <laughs> ทำตามใจ
นี่แน่นอน
<laughs> ก็คือมีสูตรมาแต่ว่าเราก็แค่ใช้มันคร่าวๆแล้วนอกนั้นก็คือใช้ใจทำซึ่งบางครั้งก็
ไม่ได้
<laughs> กินไม่ได้
หรือไม่ก็กินได้ครั้งเดียวอร่อยทำอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ละ <laughs> ไม่เหมือนเดิม
อ่า
ตอนนี้พี่หมากก็ทำได้แบบเกือบเต็ม10เลย
นี่
อืม
ใช่แล้วบะหมี่อะ นี่ก็ใกล้เต็ม10แบบเฉียดมากๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่ามีสูตรแล้วก็มีอุปกรณ์ครบ ก็เต็ม10 <laughs> เออทำได้ใช่
ก็ทำได้
ก็เราสองคนฝากด้วยนะครับ Mark Kim and Chef ครับผมในช่อง HBO หรือว่า HBO Go นะครับผมซึ่งจะออกอากาศเร็วๆนี้วันที่
อืม
18 สิงหาคม
ใช่
ในรายการเราก็จะเห็นว่า จะเห็นความเป็นตัวเองของเราทั้งคู่นะฮะแล้วก็ มีเพื่อนๆเรามาแจมด้วย
ใช่
เนาะอาจจะมาช่วยหรืออาจจะมาชิม
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ตอนที่ถ่ายเราเองยังเซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะฉะนั้นคือ
อ่า ใช่
<laughs> ไม่ได้เตรียมจริงๆค่ะทุกอย่างคือเป็นเรียลิตี้เลย
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ครับทำอาหารไปด้วยกันครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับช่วง Ask Me Anything นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามด้วยครับทาง ELLE Thailand นะครับ โอเค
บ๊ายบายค่ะ